Diana and Roma. Family.
<laughs> สวัสดีซาฟารี นี่ไง ไปกัน โอเค เย้ยาฮู เฮ้อ เฮ้องั้นพวกเราไปเริ่มทริปซาฟารีกันเลย ไปกัน โอ้ ว้าว
สวัสดี
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อียิปต์กันนะโอลิเวอร์ ใช่ อืม ฮะ
ฮะ
นี่มันใครกันเนี่ย เออ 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 สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ทะเลทราย เย้หวัดดี หวัดดี เจ๋งไปเลยล่ะ <laughs> โอ้ไม่นะ พายุทะเลทรายกำลังมาแล้วล่ะ หลบเร็ว เออ ช่วยด้วยเออ โอ้เร็วเข้าหนีเร็ว โอ้ไม่นะ โอ้ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าลมจะพัดชุดของฉันไปแล้วอ่ะ โอ้ ไม่ต้องร้องนะ อืม รู้แล้ว พวกเราจะต้องหาวิธีจัดการเรื่องนี้หน่อยนะ ใช่แล้ว เปิดเลย เปิดเลย เจ๋งไปเลยล่ะ นี่ไง สีฟ้า อย่าเพิ่งขยับนะ โอเค เรียบร้อย ว้าว ขอบคุณนะโอลิเวอร์ นี่มันเป็นชุดที่เจ๋งมากเลยล่ะ เย้ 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 <laughs> มาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า ได้เลย <laughs> บายบาย บาย ว้าวหวัดดี พวกเราอยู่ในป่ากันแล้วล่ะ หยุดก่อน ฮะ โอ้ไม่นะ นี่มันรอยเท้าอะไรกันน่ะ ขอดูก่อนนะ อืม <laughs> ดูสิ โอ้ ไดโนเสาร์งั้นเหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ มีใครเห็นไข่ของพวกเราไหมอ่ะ มันหายไปนะ ช่วยด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง ใช่ ไม่ใช่อ่ะ อืม น่าจะเจอแล้วล่ะ ว้าว นี่มันไข่นี่นา เย้ยาฮู นี่ ฮะ นี่มันไม่ใช่ไข่ของพวกเราหรอกนะอาฮะหวัดดีจ้า เธอสวยมากเลยล่ะ ปี๊บปะดิปิ๊บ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 แล้วไข่ของพวกเราอยู่ไหนกันเนี่ย ไปหากันต่อดีกว่า โอเค อืม ว้าว สวัสดี ฮะ มาเปิดกันเลย โอเค <gasps> พิกาบู ทาดาดา ดูสิ ว้าว พวกเราเจอเจ้าตัวน้อยแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เย้ เย้ โอ้ มาถ่ายรูปกันหน่อย เร็วเข้าไปกันเลย อย่าลืมพูดว่าชีสด้วยนะ <laughs> โอ้
โอ้หวัดดี
หนาวจังเลยอ่ะ นี่มันของฉัน ของฉัน ของฉัน ของฉันต่างหากแล้ว ของฉันนะ ฉัน ฉัน อย่ามาเถียงสิ ของฉัน ของฉัน พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย นี่มันปลาของฉันนะ เขามาขโมยของฉันไปอ่ะ ฉันเจอมันก่อนนะ ไม่จริงอ่ะ ก็ลองแบ่งกันดูสิ หมายความว่าไง ช่วยอธิบายหน่อยสิ เดี๋ยวพวกเราจะสอนให้เองนะ โอเค มาเริ่มเรียนกันเลยนะ ชิ้นที่หนึ่งของเธอ ส่วนอันนี้ก็ของเธอ อันนี้ชิ้นที่สองของเธอ สาม สี่ ห้า ฮะ โอ้ yummy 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 ฮะ โอ้ไม่นะ เออ โอ้ เย้ ไม่นะไม่ไม่โทษทีนะ ตอนนี้เข้าใจคำว่าแบ่งปันหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วล่ะ เจ๋งไปเลยล่ะ เยี่ยม งั้นพวกเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะ โอ้ได้ bye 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 ลาก่อนจ้า ถึงแล้วล่ะ เย้ ว้าว เจ๋งไปเลยล่ะ bye ครับ ว้าว ปูนปูนสวัสดีจ้า สวัสดีครับ
<laughs>
ปูนปูน
อ่าฮะ
ไม่นะ ฮะ ลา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 เจ้าหน้าที่หมามีมาแล้วจ้า เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ มีโจรมาขโมยไอศครีมของผมไปอะครับ ฉันเกลียดโจรมากเลยล่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวตำรวจจะช่วยหนูเอง ขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบาย <gasps> โอ้โอ พวกเราไปตามหาโจรกันเลยดีกว่า เย้
อืม
โอ้
อืม
จัดการเขาเลยเร็วเข้า อย่าขยับเลยล่ะ
ฮะ โอ้โห
ฮะ
ไม่ไม่
นี่ไอศครีมของหนูนะจ๊ะ <gasps> เย้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ปูนปูน <laughs> ดูนี่
ยินดีต้อนรับเข้ามาได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องแมวของหนูเป็นอะไรเหรอจ๊ะฮะ
เธอเจ็บแขนนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะฉันเป็นหมอที่เก่งมากเลยล่ะ ออกมาแล้ว
เฟรเชีย
อืมฉันว่าพลาสเตอร์ต้องช่วยได้แน่นอน
โอเคค่ะ
น่ารักมากเลย
อ่ะฮะ
ฮู้เรียบร้อยตอนนี้กลับบ้านได้แล้วจ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอ้ยินดีต้อนรับสู่ร้านเบเกอรี่ของฉันนะจ๊ะอืมผมรู้แล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เร็วเข้ามานี่เร็ว โอเคครับ พวกเรามีน้ำแตงโมและขนมปังบาสเกตด้วยนะจ๊ะ อืม งั้นผมเอาอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยครับ โอเคจ้า โอ้เรียบร้อยไหมจ๊ะอ่ะฮะ นี่จ้ะ ขอบคุณครับ อืม ยัมมี่ อ่ายินดีเสมอเลยล่ะ บ๊ายบาย โอริเวอร์ เจ๋งไปเลย <laughs> งำงำ <laughs> ไปกันเลยดีกว่านะ <laughs> โอ้ <laughs> ฮะ โทษทีนะครับ <gasps> มีอะไรกันเหรอจ๊ะ ผมมาส่งของนะครับ ส่งของงั้นเหรอ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ <gasps> โอ้ไม่นะ อุ๊ปส์ โอ้ไม่นะ ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแน่นอน โทษทีนะจ๊ะ โอเคครับ เจ๋งไปเลยล่ะ บ๊ายบาย บาย <laughs> ลาก่อนจ้า